สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะกับช่องสุดใจพากินพาเลาะ มื้อนี้พากินข้าวต้มปลาเด้อพี่น้อง ต้มปลาข่อใหญ่ค่ะ
ยุงกัดกระแตหู คันน่ะ
อาบน้ำแล้วมื้อนี้ อาบหรือยัง
พ่อใหญ่เป็นบ่าวเป็นเพื่อนก็สิไปในที่ทางเลย
บ่เห็นเนาะ
ทำงานเนาะ
ยังบ่เห็น
เมืองเนาะคุณนะ ไปญี่ปุ่นเหรอ
ยังบ่เห็น
เผื่อบักหล้าใหญ่แม่ก็เกษียณแล้ว เลี้ยงแหน่เด้อ
อายุเกษียณ
เผื่อบักหล้าใหญ่อายุก็ส่งแม่มาอยู่บ้านเด้อ อ๋อ ดีๆ ป้อนข้าวแน่ ไปขี้แน่
บ่ลืมอีกจ้ะ
ล้างก้นให้แน่ พอว่า
บ่ลืมเหรอ
แล้วแต่เนี่ย
โอ้ย ยาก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 
คนตานวลๆ ยังแล้วอยู่นะ
ลูกเดียวเด้อติ ลูกลุงล้นเป็นหยังก็เดิน แข้วหยังก็ ข้างย้ายเหรอ อันบักโย โยนอนหยังก็
สามแตก
พูดมาละน้ำ
ก็ตายไปแล้วสักเดียว
ให้เราอยู่อะ
มันยังอยู่ได้แต่ตอนมันอัดวิดีโอเนาะ แม่นบ่ มันยังอยู่ตอนมันเว้า
เราไปติดตามนะครับ
มอเตอร์ไซค์ชนกัน
โอ้ จะตามนะ
นะ แล้วกินเบิดอ่ะ
ข้าวอะไรกัน
ข้าว ข้าว
บ่ทันเนาะ
ค่อยย่ำหรือเขากลืนไว้เลย ย่ำแรกๆ จึงกลืน อยู่แม่ก็มีกลืนสักหน่อย คือบักนะ บักลูกอีแก๊ปกันตุ่ม
บ่เขียว
ตอนย่ำจับเจือแล้วมันมีก้า
บักกันตึมมันก็บาดแผล อุ้ยเงียบแก็บเลย
จับมันตกแล้วกิน
ให้มันตกกิน
กินว่าตัวโลกเฮียละ
ถ้าบ่ถึง3 วิแล้วบ่เป็นหยัง
อันนี้
อืม
ถ้าบ่ถึง3 วิก็ตึถ้าเกิน3 วิแล้วเดี๋ยวบ่ต้องกิน
มันสิจับ
ตกแป้นกินตกดินทิ่ม
ตกแป้นทิ่มตกดินกิน
เวลานัดหมู่แล้ว
พักแวนอะค่ะ
อืม
ขอกินเนี่ย พักแวนอาจารย์ปลูกเล่น
คุณอ่างเรา
นี่นะตัด
ปลูกใส่อ่างอันตู้เย็นหาง
ขึ้นยายจิตมาเราเข้ามา
เอาปลาบอกไป
ชื่ออ้อนม่อนอยู่จ้ะ
กินกับอันนี้
อืม
พี่เดไปดิ เอาหัวออกมาไปปักใหญ่นะ
เอานี่
ไปเดินมันหยาบเนาะ ว่างั้น หนึ่งเอ้ย
จักไม่อยากตอดอีกเที่ยงคืนเนี่ยสงสัยไม่งอดตัวไงคือว่าเห็น มันปัดออกมันว่าน้อยๆมันมาตอดคอหนูให้เมื่อคืน
มันบวมบ่บัด
คือแล้ว
ถ้ามันปวดมันบวมมันสิแม่งเนาะ
ปวดหรือเจ็บมหาลัยนี่บาดนี้
ยาเดียวใส่
โอ้ยห่มเมื่อคืนเนี่ยต่ำไม่อยากใส่ลูก
ยาเดียวไป
ให้จะลื่นทื่นท่วงขึ้น แต่บ่มีห้อยนะมันจะไม่ห้อยเลยนะไอ้ที่เก็บมันจะเป็นห้อยแก้ว
ไม่รู้เป็นวันหนึ่ง
นอนเล่นมันไม่ได้รับแบบที่ร้อง
เดือดแทงมันแทงมา
บ้านแม่เมื่อกี้พี่ตอนยังน้อยนะคือ
มันก็ปัดอยู่มันมาปัดอยู่มันจากมันไปแต่น้อยแมงงอดแล้วนอนต่อเนาะ
อืม โอ้ยอยู่ตอนไปเร็วเดียว
จงให้มากินอยู่อันนี้หมด ทำไม
ยัง
ยังอยู่
อัน อันใดอันวิวมากันยัง
อยากกินมกใส่หมู
เขาว่าแจ่มไปทุกคนไม่หรอ
แต่เรื่องนั้นไปทำเองนะ
ไปโอนดินเนาะก็ต้องไปเบิด ไปแบ่งแยกมาแม่นโอน
อ่องแต่วันอยู่กับกอง
เป็นเลย หัวมันจะไม่น้อยอ่ะ
คนแน่ๆเลย
คนหลายเนาะ
คนแน่ๆเราไม่มองนะเนาะ
แม่
หน่อยละ
ไม่ให้มา
คนแบบ40 50นี่ไม่อยู่มองนะ
กูมันเกิดนี่เลย
เนาะนี่นะพุ่มนะมันเลย
ถ้าคนตกมันบ่มีหมองอยู่หรอก
รถให้รถมันเลย
ห้องมองก่อนนะกับห้องบ่ได้ใหญ่เลยนะ มองก่อนบัตรประชาชน
ตัวผิดหรอ
เขาจะเรียกซื้อนะ ใส่ไม้ ซื้อไป แล้วดูแล้วก็ เออ ใช้มันคนเดียวไปห้องเพื่อน เพราะฉะนั้นมีสองคนเอ็ด
ล้างเหรอ ไม่ยัง
จอดเอ็ดครับไม่มีผู้ชาย
โอ้ยำจับเจือ
แซ่บบ่ฟิแซ่บบ่
มุกหน่อไม้แซ่บเลยฮะ
แซ่บไหมครับ ยกโป้ด้วยคนแซ่บ
ฮะ
มันกินแล้ว
ยกโป้ซะ
มุกหน่อไม้แซ่บเลย
เอามันไปละ
แซ่บ
ไม่ใช่มึงจะหาไม่ว่าเนี่ย
มุกไม้เบะเหรอ โอ้มุกไปพักเงาอ๋อ มุกใส่ผักเนี่ยก็ผักข่าไอ้อัน เฟรม
เออแม่นอยู่ว่า
ยา
เออ
มุกใส่ผักข่าด้วยยาเด้อมันจังแซ่บมันว่า
ได้แล้ว
บ่ได้กินเลย
ก็มุก มุกแล้วก็กินแต่โอ้ยแซ่บแซ่บ
กินเดียว แค่ไปอย่างที่ ยังไงมันยังไม่ได้
คันพันมักแตงยาใส่น้ำหลายๆเด้อมันว่าบ่กินแต่น้ำมันว่า ปูปูอีปูบ่บ่พออีหยาอีหยาหอหัวบาดบ่เอาอี ปูอีปูแล้วมันอีหยาหรอ
ไม่อยากหา
กั้ง ยำแหลก
น้อยหนึ่งก็บ่ได้ว่ะ
พอเดียวผมพ่อแล้วเป็นคือเบื้องหน้าลูกพ่อน้ำตา โอ้
แกก็ว่าแกมีผัวเลยนะคุยกับทางรถ มีสองพ่อมัน พ่ออีนั่นนะพ่อฝรั่งมันว่าพ่ออินเดียมันว่า ตายหรือยังยังบ่ตายเลยล่ะมันว่า มันเห็นในนางเลยนะ นาง
อินเดียหมดแล้วอินเดียมันไปกันหมดเนาะ
พามาใส่
อินเดียที่ผูกเอาผูกแขนเอาเร็ว
ตัวไปใส่เนาะ
แฟนโซ่ไปใจมัน
พ่ออินเดียเอาพ่อฝรั่งมันมี
บ้านลุงนัด
อืม
สองได้ล่ะมันว่า มีอยู่ได้มัน
เราบ่มีลูก เอาอยู่กันมา4-5 ปีก็บ่มีลูก แต่มันจะเฟียหน้าขึ้นแล้วแล้วเอ้ยวนอยู่บัดนั้น
เอาเงินให้ดิ
วนของหนุ่มของนุ่งอยู่ดิ
เราเอ็ดอยู่ได้หลังบ่ได้มันนะ
บ่ได้ดอกเมียเฒ่าแล้ว
บ่ได้ก็บ่ได้เนาะ
ยานตัวคนเนี่ยนะ
ก็เลี้ยวเบิ่งติวนี่บ่แม่น50หรือบ่เมียแล้วเนาะ
ยานเกิดยานอาหาร
น่าสบายติ
ยานสบาย ผู้ทุกข์ยากๆมันมุ่นเลยเลย
ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะแซ่บๆฮาๆคือเก่าขอบคุณที่รับชมคลิป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปนะคะพี่น้อง ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะนี่นะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มัก มักเมา